ข้อที่สิบเจ็ด กำหนดให้ A B และ C เป็นความยาวของด้านสามด้านของรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง ถ้า A เท่ากับ สอง บี แล้วด้านใดเป็นด้านที่ความยาวของด้านน้อยสุดของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ ข้อนี้พี่ก็จะเริ่มเขียนจาก A ยาวเท่ากับ สอง บี ก็คือหมายความว่า A ยาวมากกว่า B ดังนั้น A ไม่ใช่คำตอบของข้อนี้แน่ๆ เราก็เหลือ B กับ C ให้เราพิจารณา ต่อมาพี่ก็จะใช้อสมการสามเหลี่ยม พี่ก็จะลองมอง B บวก C มันต้องยาวมากกว่า A แน่เลย แล้วพี่ก็จะแทน A เป็น สอง บี เข้าไป พี่ก็จะได้ว่า B บวก C ยาวมากกว่า สอง บี พอบวกด้วยลบ b ไปตลอดอสมการ พี่ก็จะได้ว่า C ยาวมากกว่า B ซึ่งพอพี่ได้แล้วว่า C ยาวมากกว่า B และ A ยาวมากกว่า B ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ ด้านที่ความยาวน้อยที่สุดก็คือด้าน B ตอบ B ยาวน้อยที่สุด จะเห็นอีกแล้วว่าถ้าเป็นข้อไหนที่ใช้อสมการสามเหลี่ยม ข้อนั้นจะสามารถแก้ได้โดยง่ายมากๆ ดังนั้นเวลาคิดอะไรไม่ออกก็ลองใช้อสมการสามเหลี่ยมดูนะคะ ก็อย่างตอนแรกพี่ก็จะมองว่า A มากกว่า B แล้วก็พี่ก็จะลองจับคู่ B บวก C ยาวมากกว่า A พี่ก็จะได้ออกมาว่า B บวก C ยาวมากกว่า สอง บี ก็คือ C ยาวมากกว่า B C ยาวมากกว่า B A ยาวมากกว่า B B ก็เลยยาวน้อยที่สุด เป็นคำตอบของข้อนี้ ในวิธีการทำข้อสอบ
ให้ตัดข้อที่ไม่ใช่ออกแน่ๆ
โห เหลือตั้งสองข้อนะ
วิจะเลือกข้อไหนอ่ะ
แล้วเราจะตอบข้อไหนกันแน่อะ
ข้อนี้ไง
อ๋อ
อืม